ต้นทุนชีวิตเฮามันบ่หลายบ่ได้มีเงินทองพร้อมความสบายวุฒิการศึกษา
เสียงดีคือโต คือบ่ไปเป็นนักร้องวะ
ก็ ขี้ไก่
มันเป็นไปบ่ได้หรอกครับน้า ค่ายใดเขาสิมาเอาผม
บ่มีใบปริญญาแต่ลูกบ่ท้อขอพ่อแม่มีกินตราบที่บ่สิ้นลมหายใจ
อัดคลิปลง TikTok ห่างเทียโตดัง น่าจะได้หาทุนเฮ็ดเพลงนำกัน เดี๋ยวน้าสิสนับสนุนตัวเองเทพเทพ
ดิ้นรน
เทพ
ต่อไป
ตอนเนี้ย เพลงที่มึงฮ้องน่ะทั้งใน
โอ้
TikTok ใน Facebook ตอนเนี้ย
เพื่อคนบ้าน
มึงเบิ่งเขาแชร์ขึ้นมาคักเลยมึงเห็นบ่
อ้ายจะเซ็นสัญญากับค่ายเพลงเพิ่นอีหลีติ
ก็แม่นล่ะเนาะ เพิ่นมาหาอ้ายฮอดบ้านขนาดเนี้ยแสดงว่าอ้ายก็ดังเติบอยู่เดะ
แต่แพรว่า อ้ายลองปรึกษาน้าสมคิดเบิ่งก่อนดีกว่าบ่ เพิ่นเป็นคนปั้นอ้ายมากับมือเลยเดะ
สิไปหัวซาหยังน้าสมคิด เลาบ่ได้มีส่วนขนาดนั้น เลาก็แค่ช่วยอ้ายถ่ายคลิปลงโซเชียลซื่อซื่อ
ต้นทุนชีวิตเฮามันบ่หลายบ่ได้มีเงินทองพร้อมความสบายวุฒิการศึกษาก็บ่ขี้ไก่ บ่มีใบปริญญาแต่ลูกบ่ท้อขอพ่อแม่มีกินตราบที่บ่สิ้นลมหายใจ ดิ้นรนต่อไป โอ้ เพื่อคนบ้านเฮา
ปาด เทพ โตคือร้องเพลงม่วนเลยหน้าบ่ได้เคยได้ยินโตฮ้องเพลงกับมื้อนี้ล่ะ
ขอบคุณครับน้า
เสียงดีคือโตคือบ่ไปเป็นนักร้องวะ
มันเป็นไปบ่ได้หรอกครับน้า ค่ายใดเขาสิมาเอาผม คนบ้านนอกจนๆอย่างเราเนี่ย แค่ผมได้ร้องเพลงให้เป็ดให้ไก่ฟัง ผมก็มีความสุขแล้วครับ
โอ้ยอย่าว่าเด้อ เสียงดีๆคือโตนี่น่าเห็นดังมาหลายคนแล้ว เออ เอาจั่งซี้ อัดคลิปลง TikTok หาลางเทื่อมีคนรู้จักห่างเทียโตดัง น่าจะได้หาทุนเฮ็ดเพลงนำกัน เดี๋ยวน้าสิสนับสนุนตัวเอง
อีหลีติครับน้า
โอ้ยอีหลีแล้วเนาะ น่าเห็นแววเป็นศิลปินในโตมึงแล้ว จั่งใดมึงก็ดัง
ขอบคุณครับน้า คันมีคน support ผมก็พร้อมทำเต็มที่ครับ แต่ถ้าเกิดมื้อหนึ่งผมดังขึ้นมานะ จั่งใดผมก็บ่ลืมบุญคุณน้าแน่นอนครับ
เอ้ย เออบ่เป็นหยังดอก
เจ้าของ นี่ สบู่ยักษ์ที่ฝากซื้อน่ะ ได้แล้ว
ขอบใจเด้อ เมียเขานี่น่าฮักที่สุดเลย
<laughs> ว่าแต่เจ้าของคิดอิหยังอยู่นี่ อยู่ดีๆคือได้ฝากเขาซื้อสบู่ยักษ์มาให้
เอา เขาก็อยากหล่อแต่เนาะ ก็อยากหล่อขาวคือจั่งคนอื่นเขานั่นล่ะ บัดเทื่อเขาไปเป็นนักร้องดังขึ้นมาน่ะ แฟนคลับสิได้ฮักสิได้หลง
พุ่นน่ะจักแม่นวาดฝันคักเนาะ แต่ถึงจั่งใดน่ะ เขาก็เป็นกำลังใจเจ้าของเด้อ
ครับ ขอบคุณเด้อ เดี๋ยวเขาไปอาบน้ำก่อน ได้สบู่ยักษ์มาแล้วนะ เขาไปถูให้ขาวภายในมื้อเดียวเลยล่ะ
จั่งแม่นเวอร์คัก ไปไปไปฟ้าวไปอาบ
ฝากเก็บกีตาร์นำเด้อ
แบบนี้ละรอสไตล์ไทยบ้าน มาบาดนี่เดี๋ยวถ่ายคลิปให้
น้าสมคิด อ้ายเทพ พากันเฮ็ดอิหยังอยู่นี่จ้ามีหยังให้แพรช่วยบ่
เจ้าของมาพอดีเลย เขากำลังสมคิดเนี่ยกำลังจะถ่ายคลิปร้องเพลงลง TikTok
พอดีเลยแพ้มานี่มาซอยกันเบิงมาซอยกันดันผัวมึง หาเรื่องเถื่อมันดังขึ้นมานี่ครอบครัวสูนี่สิมีอยู่มีกินอย่างหน่อยๆก็บ่ต้องแบบรับจ้างเกี่ยวข้าวตากแดดตากลมหน้าแลหน้าดำจังซี่
จ้าน้าได้เลย ว่าแต่มีหยังให้แพรช่วยบอกมาได้เลยจ้า
ไปจัดการแต่งตัวให้มันดีๆเนี่ยไป
จ้าน้า
จังซี่ละไป มาเริ่มเลย
ต้นทุนชีวิตเฮามันบ่หลายบ่ได้มีเงินทองพร้อมความสบายวุฒิการศึกษาก็บ่ขี้ไก่ บ่มีใบปริญญาแต่ลูกบ่ท้อขอพ่อแม่มีกินตราบที่บ่สิ้นลมหายใจ ดิ้นรนต่อไป โอ้โห เพื่อคนบ้านเฮา
เก็บ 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 น่ามีข่าวดีมาบอก
ข่าวดีอีหยังน่ะ
หุย ตอนเนี้ย เพลงที่มึงฮ้องน่ะทั้งใน TikTok ใน Facebook ตอนเนี้ยมึงเบิ่งเขาแชร์ขึ้นมาคักเลยมึงเห็นบ่
อ๊าดอีหลีติครับน้า
น่าบอกแล้วกูดิเบิ่งคนว่าผิดอีหลี คนจังมึงนี่สามารถเป็นศิลปินดังๆได้สบายเลยเด้
ผมดีใจบักคักเลยแหละครับน้า ผมขอบคุณน้าด้วยครับที่คอยอยู่ข้างผมมาตลอดถ้าเกิดบ่มีน้าคนก็คงบ่รู้จักผมหลายปานนี้แหละครับ
บ่เป็นหยังดอกสู่ไปนำกันเฮาคันว่าโตเป็นศิลปินดังหน้าก็สิสำบาย ว่าแต่เฮาเอาเรื่องนี้ไปบอกอีแพ้ดีบ่
ดีครับน้า
ไปเฮา
แพ้แพ้แพ้อ้ายมีข่าวดีมาบอก
ไอเทพอ้ายมาพอดีเลย พอดีมีคนมาหาอ้ายน่ะ
สวัสดีครับ
อ้าย นี่เฮียตีเจ้าของค่ายไทแบนด์มิวสิก
เจ้าของค่ายไทแบนด์มิวสิกเลยติ
ฮาด เฮียตีเจ้าของค่ายไทแบนด์มิวสิก ค่ายเพลงเบอร์หนึ่งของเมืองไทย เป็นบุญของผมอีหลีครับที่ได้พ้อเฮียมื้อนี้แต่ว่าเฮียมามื้อนี้มีอิหยังครับ
ก็สิมีอยู่นั่นล่ะ คันบ่มีธุระก็คือสิบ่มาฮอดนี่ดอก หมู่บ้านก็น้อยๆหนึ่งแล้วก็อยู่ห่างไกลความเจริญอีกต่างหาก แต่ว่าก็ญ้อนว่าเฮาเนี่ยได้มาพ้อเพชรเม็ดงาม เห็นเขาแชร์กันเต็มหน้าฟีดเบิดเลย และมื้อนี้เฮาตั้งใจมาเลยเด้ ว่าสิมาชวนโตนี่ไปเซ็นสัญญาเป็นนักร้องในค่ายของเฮา
อย่าบอกเด้อว่า เฮียสิมาชวนผมไปเป็นนักร้องค่ายเฮีย เฮียครับ นั่นมันความฝันสูงสุดของผมเลยเด้ครับ
แล้วโตสนใจบ่ล่ะ
สนใจครับ
เนี่ยนะ ถ้าโตนี่มาเป็นนักร้องในค่ายของเฮานะเฮารับรองได้เลย ว่าโตนี่สิมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วบ้านทั่วเมืองเลยแหละ แต่ว่า ก็มีข้อแม้อยู่นะ ก็คือโตต้องอนุญาตให้ทางบริษัทเฮาเนี่ย เป็นคนดูแลจัดการบริหารทุกอย่างให้โต โอเคบ่
ไปอยู่แล้วครับเฮีย
สบู่ยักษ์นี่หอมคักเนาะ มีเม็ดสครับให้พร้อม เบิ่งแหน่ ขี้ไคลออกเบิดเลย
ก็แม่นแหละเนาะสบู่เนี่ยใช้ดีบักคักเลยล่ะ ผู้ใดใช้อะเพิ่นก็ว่าดีใช้แล้วก็ผิวขาวขึ้น สิวกระฝ้านี่ก็ลดหายจางลงเลยล่ะ แล้วอ้ายมักหม้องใดรู้บ่ อ้ายมักหม้องที่มันใช้ได้ทั้งหน้าใช้ได้ทั้งตัวเหมาะสำหรับคนที่บ่มักหลายขั้นตอน แค่ก้อนเดียวนี่จบเลย
แต่ก็เพิ่งรู้ว่าก้อนนี้น่ะตั้ง350 บาท แพงคักเลย
แพ บ่แพงดอกแค่350 บาทน่ะ สบู่มันก็ก้อนใหญ่ ใช้ได้ก็โดน เนี่ยสบู่ก้อนเนี่ยเทียบเท่าสบู่ธรรมดา5-6ก้อนเลยเดะ
แต่จะว่าไปแล้วนะ แพรว่าแพรมักตรงที่มันถือถนัดมือดี ถูสะใจบักคักเลย
อืม
เออ ไอ้เทพ
หือ
ว่าแต่อ้ายจะเซ็นสัญญากับค่ายเพลงเพิ่นอีหลีติ
ก็แม่นแหละเนาะ เพิ่นมาหาอ้ายฮอดบ้านขนาดเนี้ย แสดงว่าอ้ายก็ดังเติบอยู่เดะถ้าเป็นคนอื่นนะ ขืนไปขอเซ็นสัญญากับค่ายแบบเนี้ยมีหวังถูกไล่ตะเพิดออกมาแท้ล่ะ
อืม แต่แพรว่าอ้ายลองปรึกษาน้าสมคิดเบิ่งก่อนดีกว่าบ่ เพิ่นเป็นคนปั้นอ้ายมากับมือเลยเดะ
แพรสิไปหัวซาหยังน่าสมคิด เราบ่ได้มีส่วนขนาดนั้น เราก็แค่ซอยอ้ายถ่ายคลิปลงโซเชียลซื่อๆที่อ้ายดังเนี่ยก็ญ้อนตัวอ้ายเองเด้
แต่แพรได้ยินมาว่าน้าสมคิดเลาแต่งเพลงไว้ให้อ้ายร้องแล้วบ่แม่นบ่ คือว่าจะเฮ็ดเพลงนำกัน
แพรเพลงน่าสมคิดน่ะร้องไปมันก็บ่ดังดอก เราบ่เป็นนักแต่งเพลงมืออาชีพนี่ถ้าเกิดอ้ายได้ไปอยู่ค่ายนะก็คงสิมีแต่นักแต่งเพลงมืออาชีพอยากแต่งเพลงให้อ้ายแท้ล่ะท่าเบิ่งโลด
แต่น้าสมคิดกับอ้ายก็เริ่มต้นมานำกันเดะ ถ้าจะได้ไปต่อน่ะก็ควรจะได้ไปนำกัน บ่แม่นมาถิ้มเลาไว้แล้วเจ้าของจะไปได้ดีคนเดียวแบบนี้
แพรแพรบ่ฮู้ดอก แพรบ่เป็นอ้าย แพรบ่เข้าใจดอก นี่ก็ความฝันอ้าย ถ้าเป็นคนอื่นนะก็คงสิเฮ็ดแบบอ้ายนี่ล่ะ และอีกอย่างลูกในท้องแพรน่ะก็สิได้สำบายพร้อมมีพ่อเป็นศิลปินดังแบบเนี้ย
อ้ายเทพ อ้ายเป็นหยังคือเว้าแบบนี้
แพรจะลีอาจมาสอนผู้อื่น โตเจ้าของก็เอาบ่รอด นี่ก็เฮ็ดหยังก็บ่เป็นก็เอาผัวกินไปมื้อๆแบบเนี้ยถ้าขืนเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะมีหวังจักมื้อหนึ่งกูสิเลิกกับมึงแท้ล่ะ
คันซั้นก็แล้วแต่อ้ายเลย แพรบ่ห้ามอ้ายแล้ว เอานี่ เอาไปถูเอง
แพรแพร
ไปพร้อมแล้วแม่นบ่เฮาไปกันดีกว่า
ครับเฮียแพรอ้ายไปก่อนเด้อ
จ้าอ้าย ขอให้อ้ายประสบความสำเร็จเด้อ
เออลืมบอกไปอ่ะว่าอย่าให้ผู้ใดฮู้เด้อว่าโตอ่ะมีเมียแล้ว ถ้าเป็นไปได้อ่ะ เลิกกันไปเลยก็ดี เพื่ออนาคตของทุกฝ่าย เพราะว่าทางค่ายน่ะเขาได้เตรียมคู่จิ้นไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
เฮีย เฮียเป็นหยังคือเว้าแบบนี้
แพรเอาน่าบ่เป็นหยังดอก ที่เฮียเว้าน่ะมันก็ถูกนี่มันก็ธุรกิจล่ะ แพรกับลูกน่ะก็อยู่เรือนกันเงียบไปก่อนเด้อเชื่ออ้ายแล้วทุกอย่างมันสิดีเอง
ไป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 ขึ้นรถไป ไป
บักเทพมันไปแล้วบ่แพ้
จ้าน้า
มันไปบ่ลาหน้าเลยเนาะ น้าก็สิบ่ได้มาทวงบุญคุณอิหยังมันดอก แต่ว่าสิมาอวยพรให้มันนั่นล่ะ เห็นมันได้ดีน้าก็ดีใจนำ
แพรต้องขอโทษน้าสมคิดแทนอ้ายเทพเลาเด้อ อ้ายเทพน่ะเลาเป็นคนทะเยอทะยานสูง แพรน่ะย้านว่าสักมื้อหนึ่ง ความทะเยอทะยานของเลาน่ะ
บ่ต้องไปห่วงหยังมันดอก ปล่อยให้มันได้ไปเรียนรู้ในวงการมายาของมันนั่นล่ะ มีหลายอย่างที่มันต้องได้เรียนรู้ วงการนี้มันบ่ได้ดีหรือสวยงามเหมือนที่มันเห็นดอก แพ้แพ้แพ้มึงได้ยินข่าวเขตไป
มีหยังล่ะน้าสมคิด
เอานี่เบิ้ง
ฮะ อ้ายเทพเฮ็ดผู้หญิงท้องติ
แมนตอนเนี้ยออกโทรทัศน์ทุกช่องเลย เขาแชร์กันแตกตึมๆอยู่ มันเห็ดมีหิ้งทอง แล้วมันก็บ่รับผิดชอบเขา เขาก็เลยออกมาแฉตอนเนี้ย
แล้วแบบนี้ทางค่ายเพิ่นจะว่าจั่งใดล่ะน้า
สิว่าจังไดล่ะ พฤติกรรมแบบนี้ กูบ่เก็บไว้ให้เสียชื่อเสียงค่ายกูดอก
ผมขอโอกาสได้ไหมครับเฮีย ผมผิดไปแล้ว มันเป็นน้ำอีกลีคนนั่นแหละ อีผู้หญิงคนนั่นน่ะที่มันแสผม
เฮ้ยเป็นนะมึงอะล่ะบักสันดานซัว มึงคิดว่ามึงดัง มีชื่อเสียงแล้วเฮ็ดหยังดังก็ได้ติฮะ มึงสมพื้นเจ้าของบ่ตอนนี้มึงเห็นบ่หั่นเขาเอาออกมาแฉพร้อมหลักฐานเต็มไปเบิดเลย มึงสมพูนเจ้าของบ่นี่ฮะ ก่อนที่มึงสิเซ็นสัญญา กูก็บอกมึงแล้วบัดติฮะ ว่าให้มึงรักษาภาพลักษณ์ของบริษัทเอาไว้ แต่มึงนี่บ่เคยฟังหยังกูเลย แต่ตอนนี้เนาะ มึงหู้บ่หุ้นในบริษัทของกูลดหวบลงไปเลยในคืนเดียว คนจากมึงน่ะต้องรับผิดชอบเข้าใจปะ
เฮียใจผมรับผิดชอบได้เลยครับ เฮียบอกผมมาเลยผมขออย่างเดียวเฮีย เฮียอย่าไล่ผมออกจากค่ายเลยเฮีย
โอ้ยมึงหาเงินมาเลยนะ มึงหาเงินมาคืนกูเลยนะ10 ล้านบาท ถ้ามึงหามาบ่ได้นะ มึงนั่นแหละที่ต้องถูกฟ้องจำไว้
10 ล้านเฮีย เดี๋ยวก่อนครับเฮีย
อ้ายเทพ10 ล้านเลยบ่เงินตั้ง10 ล้าน แบบนี้อ้ายจะไปหามาแต่ทางใด
แพ้แพ้ซอยไอเด้อแพ้อย่าถิ่มไอเด้อ
มึงยังมีหน้ามาขอให้มันซอยอยู่อีกกี่เทพ แต่มึงเฮ็ดมันนี่มันก็เจ็บพอตายแล้วย้อนมึงเฮ็ดอีหยังมึงบ่ได้คิดนั่นล่ะ
น้า น้าครับ น้าซอยผมเด้อครับน้า เด้อน้า
บ่มีผู้ใดซอยมึงได้ดอกเทพ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้ว มันก็มีแต่มึงอะล่ะ ที่ต้องผ่านมันไปให้มันได้ น่าเชื่อว่าเรื่องร้ายๆพวกเนี่ย เดี๋ยวมันก็ผ่านไป มันเป็นธรรมดาของวงการบันเทิงอะล่ะ แต่หนึ่งสิ่งที่น่าอยากสิฝากมึงให้มึงคิดนะ ก็คือ ในมือที่มึงได้ดิบได้ดีเนี่ย อย่าลืมคนที่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูมึง เพราะสุดท้ายแล้ว มันบ่มีผู้ใดจริงใจกับมึงดอก นอกจากครอบครัว ถึงมึงสิบ่เหลือผู้ใดเลยก็ตาม แต่มึงยังเหลือกู กับทุกคนในหมู่บ้านของเฮา ที่คอยโอบกอดมึง ให้มึงผ่านปัญหาทุกอย่างไปได้ แต่ขันมึงสิเลือกใส่ทุกคนเป็นบันได ให้มึงไต่ขึ้นไปจนถึงจุดที่สูงสุดแล้ว แล้วมึงตีบันไดจนแตกหัก สุดท้ายมึงสิลงจากที่สูงบ่ได้ ยกเว้นว่ามึงสิโตลงมาจำคำกูไว้
แนมตะเวนย้อยลงคิดฮอดบ้านเด
น้า ผมขอโทษครับน้า ผมผิดไปแล้วน้า
ชีวิตต้องมาซาเซ
น้าให้อภัยผมเด้อ
ในเมืองใหญ่
แพร ให้อภัยอ้ายเด้อ
ฝ่ายผู้แขนเปื้อนฝุ่นที่แม่ผูกไว้
บ่เป็นหยังเด้ออ้าย
คอยเป็นกำลังใจให้มีแรงสู
แพรให้กำลังใจเด้อ
้
แพรสิอยู่ข้างข้างอ้ายเสมอ
เอาความยากเข็ญมาเป็นต้น
แพร อ้ายขอบคุณแพรเด้อ
ทุน วาสนาชีวิต
อ้ายขอโทษ อ้ายผิดไปแล้ว
บ่ดีคือไผ
น้าครับ ผมขอโทษเด้อ
จากอีสานบ้านเฮามาอยู่เมืองไกล รอวันสิได้กลับไปถิ่นฐานบ้านเฮา ปั้น ข้าวเหนียวจ้ำแจ่วบอง บอกเจ้าของ ให้อดให้ทนสู้เด้อลำบากส่ำใด ยังยิ้มให้เสมอ ถ้าแน่เด้อคนอยู่บ้าน เฮา ต้นทุนชีวิตเฮามันบ่หลายบ่ได้มีเงินทองพร้อมความสบายวุฒิการศึกษาแค่ป.ขี้